สวัสดีค่ะพี่พี่เพื่อนๆมาถึงแล้ว ไปค่ะ ลมแรงเหมือนเดิมค่ะทุกคน ลมแรงมากับหนุ่มน้อยนะคะวันนี้ <laughs> มาเก็บคะน้าทะเลกับหนุ่มน้อย คนคนถือไอ้นี่
Yeah.
เดี๋ยวเก็บคะน้าทะเล เออ ดูค่ะโอ้ย ดอกไอ้นี่ป่า สวยมากเลย นี่ โอ้ยหอมเย็นค่ะทุกคน หอมมากค่ะทุกคน สิ
Er det færdig?
De blomster.
Er det
De kan godt dufte. De dufter dejligt.
Det er godt.
ไป De lugter de godt. ไปเก็บคะน้าทะเลค่ะ มาถึงแล้ว ท้องฟ้าสวยงามค่ะ ดอกไม้สวยๆ ลมแรงเหมือนเดิม ดูค่ะสวยงามมาก น้องกวางอยู่ไหม น้องกวาง เก้งกวาง มาเดินเร็วๆโน่นค่ะ นอนอยู่โน่นค่ะทุกคน นู่น ซูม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  นู่นค่ะ โน่นนอนอยู่โน่นค่ะ ซูมได้แค่นี้ค่ะทุกคน โน่นค่ะ Det går dyr, skat. Der. Du kan godt komme her, så du se. De sover der. De ligger der. Helt lang væk. ดอกไม้สวยมากเลยค่ะ ไป เร็ว ไปเก็บคะน้าทะเล มาเร็วๆ เดี๋ยว คนมาตกปลาค่ะทุกคน
Det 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 min mor.
Ja.
Det min mor, ja.
Nej, det er det ikke. Se, det er mange mennesker, de fisker der. Der. Det er jo นอนอยู่นี่ค่ะ Se, se skat. Se godt der, ดอกไม้ก็สวย เก้งกวางแม่แดะ เนี่ย ดูค่ะ
Hvad er det?
ก็เถอะ เก้งกวางder. De sover der. Er det
Det det det.
Ja.
Er det ikke der?
Ja, det der.
Er det ikke på det? Det det underside det?
Ja, det er undertøj der, skat. เออ ก็นอนอยู่ใต้ต้นไม้ ไป
Det det det
Ja.
Det det
Se, det er mange mennesker.
det
Ja, det er mange mennesker fisker.
det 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 det
Ja.
det
Ja.
det
Har du fanget nogle fisk? No. <laughs> ถามว่าได้ปลาไหมไม่ได้ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ ดูค่ะ สวยมากทุกคน
Ja, ja.
โอ้ เอ้ย เดี๋ยวบิสกิต
Det er det min mor.
Ja, okay, du glemte det din mor. Ja. <laughs> หาย มามามา คนเยอะมากค่ะทุกคน มาไทก้า มามา Vi skal plukke den der เอ่อ strandkorn. Vi skal plukke strandkorn. นี่ค่ะทุกคน คนมาเก็บหมดค่ะทุกคน ดูค่ะ มีแต่รอยเขาเก็บ ถ้ามาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่ หลังจากที่เก็บไปงวดแรกนะคะ เออ กำลังงามเลย นี่ค่ะใบอ่อนๆนะคะ งามมาก ไป
Og se venter.
Det grøntsager.
Og se venter pigen her.
Ja. Og Venter er i bilen, skat. Venter er i bilen.
Jeg nogle dyr.
เออ มาดูตรงนี้ค่ะทุกคน ตรงที่เคยเก็บนะคะ ตรงนั้นก็ ตรงนั้นก็เคยเก็บ แต่ว่าคนคนมาเก็บหมดค่ะ Skal vi gå ned der?
Ja. Jeg skal gå ned. Jeg kan selv gå ned.
Kan du se gå ned?
Ja.
Gå på sti. Up. Ja. Venter lidt. Ja. ย่าจูงมือ มาทางนี้ Yeah. Up, up, up. Up.
Jeg kan.
Ja, du kan godt. ไป
Jeg hørte fiskene under vand.
Ja, det fisker under vand. อู้ผักขมก็มีค่ะทุกคน
Hvor ja?
เนี่ย
Hvor?
นี่ผักขม นี่ค่ะ ผักขมก็งาม อันนี้ผักขมนะคะทุกคน กินได้ค่ะ อร่อยด้วย
กินได้ไหม
กินได้สิครับ กินได้สิครับ
กินได้
มาแล้วเอาหมด ชอบ ชอบกินผักขม นี่ค่ะ งาม ผักกินได้เอาหมดทุกอย่างค่ะทุกคน นี่ค่ะ โอ้ย นี่ งามบ่งามบ่ นี่ค่ะ เอาถุงใส่เอาถุงใส่ Can do open? Can do open?
Video open.
Open กันยาสกันใส่ถุง ยาสกันใส่ถุง เอาผักใส่ถุง ปะปะ put it here yeah
Jeg hjælper med
yeah ชัก ปะ
Musst du hin?
Yeah we go here.
Mit den
Yeah โอ้มีรถด้วย โอ้ย
Hvad er det den der?
ผักขมลูก นี่ก็ผักขมต้นเล็กนะคะเนี่ย
Jeg ikke.
นี่ ไม่ ต้นเล็กไม่เอาลูก เอาต้นใหญ่ เอาต้นใหญ่ เอาต้นใหญ่
Er det den er det jeg?
อย่าต้นใหญ่ ปาพุทอีปะ
Er du?
เอาหมดนี่ค่ะ โอ้ยเยอะอยู่นะ นี่ ผักขมผักขม นี่ค่ะ เดี๋ยวค่อยเก็บคะน้าทะเล
Hvad er det?
ที่ผัก
Er, er det store?
เนี่ยอ่ะ ใส่ถุง โอ้วันนี้มีคนมาช่วยเก็บผักค่ะทุกคน จะช้าหน่อยนะคะ นี่ค่ะ
มีนู่นนี่
เนี่ย
พี่ใครก็แล้ว
ลวกกินแซ่บแซ่บพี่น้อง
มาแซ่บไหม
แซ่บ
แซ่บไหม
แซ่บสิ แซ่บอีหลี แซ่บอีหลีดูคะน้าทะเลค่ะ นี่พี่น้อง เบิ่งค่ะ บ่แม่นห้อยข่อยเอาเด้อพี่น้องนี่ งามคักงามแน่ค่ะ เราก็ไม่ได้เอามีดมาเหมือนเคยนะคะ อ่อนๆเลยค่ะพี่น้อง ข่อยซูมติดพี่น้อง โอ้ย นี่ค่ะ นี่ ไปค่ะ เพิ่นมา บ่แม่นได้ว่าเฮามาเก็บเด้อค่ะพี่น้อง Du skal ikke gå i vand, ikke skat? คนอื่นเพิ่นก็มาเก็บคือกันพี่น้อง เฮากินเป็นคนอื่นก็กินเป็นคือกันค่ะ ป้า คำเดินไว้ ผักหลายเด้อพี่น้องเบิ่งค่ะ ผักขม ผักขม ผักตี้ค่ะพี่น้อง นี่ ดูคะน้าทะเลค่ะ นี่นี่นี่ โอ้ย ดูค่ะเขาเป็นดอก งาม มาเรามาตอนนั้นแล้วก็เว้นอาทิตย์หนึ่งก็มาอีก อ๋อมันก็จะได้เก็บงามๆเนาะค่ะตอนนี้เขาก็ นี่ค่ะ มันก็มีคนมาเก็บเนาะค่ะทุกคน ปล่อยให้หลานเดินเล่น ชายทะเลนะคะ แล้วก็มาเก็บ ผัก ดูค่ะรอยเขาหักไปสะออนบ่ค่ะพี่น้อง สะออนห้อยเพิ่นหัก แล้วก็เอาไปอ่อนๆ งวดนี้ งวดนี้ มาไม่ถูกจังหวะค่ะพี่น้อง แต่ก็ได้อ่อนๆอยู่ค่ะ ได้อ่อนๆอยู่ Du må ikke gå i vandet, ikke, skat? ไปไป come here. ไป come here. Come hen. Come hen to ย่าดูค่ะ โอ้ยผักขม ไป come hen to ย่า Vi går den vej. Ja. Kom. มาเร็ว อ่ะติเกยเนาะติเกยเนาะ ไป
Jeg kommer nu.
Ja. Det er godt.
Jeg går den vej.
Ja, du går den vej. เจอผักอะไรเอาหมดค่ะทุกคน นี่ค่ะ ดูเขาขึ้นนี่ นี่ผักขมเขาก็เรียกผักขมอีกชนิดหนึ่งนะคะ แต่ ยังไม่เคยกินค่ะ ไปค่ะไปค่ะ อุ้ย เก็บผักขมค่ะ
Og det kender du alle, ikke?
นี่ค่ะ Ja, det er
Ja, hej.
<laughs> คุยกับตา ให้ไทก้าคุยกับตา โอ้ค่ะเขาขึ้น โอ้ย เอาตรงงามๆนี่ แบน ดูห้อยอ้อยไหมอ่ะไทยก็ คนมาตกปลามาเล่นน้ำค่ะ โอ้ยเสียดายแท้พี่น้องมาอาทิตย์นี้ เพิ่นเอาไปเบิดค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ นี่ห้อยเพิ่นเอาไปใหม่ๆอยู่ค่ะพี่น้อง เสียดายแท้เสียดายแท้ ได้ ได้แหนงหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เสียดายแท้ <laughs> พี่น้องมามือนี้บ่หมานบ่หมาน มามือนี้บ่หมาน เบิ่งค่ะ ต้นที่ข่อยหักไปครับเพิ่นก็หักเลย พี่น้อง ไปค่ะ ต่อ โอ้ยมุนเอเล่พี่น้อง ห้อยเพิ่นเอา ห้อยข่อยเอาพร้อม มุนเอเล่ โอ้ย เบิ่งดูค่ะ ห้อยเพิ่นมาหักไป ใหม่ๆดู มามาท่านเพิ่นเนาะ ถ้ามาที่หลังเนาะค่ะ เอาใบอ่อนๆ เอา โอ้ย เคลียร์ถือต้นไอ้นี่ตกใจเบิดเลยค่ะพี่น้อง ไอ้ต้นไอ้ กุหลาบทะเลเนาะเบิ่งน้ำเพิ่น แบกหาแบกหา ดูค่ะ ใบอ่อนๆ ก็ยังมีอยู่ มันบ่ได้ดอกตูมเหมือน งวดที่แล้วแล้วค่ะพี่น้อง นี่ อ่อนๆเนาะค่ะ นี่ค่ะ เก็บประมวล คืองวดที่แล้วเลยพี่น้อง เองค่ะห้อยเพิ่นมาเอาไป บ่โดนห้อยเพิ่นมาเอาไปบ่โดนด้วยนี่ ได้ไปอ่อนๆไปผัด ค่ะ คนหลาย เบิ่งดอกไม้ค่ะพี่น้อง กุหลาบทะเลค่ะ งามๆ โอ้ยลายตาบ่พี่น้อง กล่องคอย เบิ่งค่ะ บ่มีแล้วพี่น้อง พี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋า โอ้ยเพิ่นหักไปเบิดแล้ว สิว่าแต่เพิ่นกินบ่เป็นเด้อพี่น้อง เพิ่นก็กินเป็นได้ค่ะ โอ้ย อ่อนๆเนาะค่ะพี่น้อง ลองดู โอ้ย มื้อนี้บ่หมานพี่น้อง เพิ่นมาเอาไปเบิด ก็บ่แม่นแต่เฮากินเป็นเนาะค่ะ เพิ่นก็กินเป็นคือกันเบิ่งดู นี่ หม้องนี้ข่อยบ่ได้มาเอาเด้อมื้อนั้น นี่กำลังงามๆมื้อนั้น ก็เว้นไปตั้งสองอาทิตย์เนาะค่ะกว่าจะมา ดูค่ะ ดูเพิ่นเหยียบ เพิ่นหัก พังเพ่เบิด โอ้ยเบิ่ง โอ้โห เอากระแหนงมัน นี่ค่ะ กระแหนงอ่อนๆ ผัด นี่ค่ะ ได้อยู่ได้อยู่ เก็บขะแหนงไปผัด โอ้เสียดายมากพี่น้อง มึงค่ะ ไม่มีเลย ไม่มีเลย ดูต้น ข้างหน้า ต้นนะ คนมาอาบน้ำ น้องไก่ก้าก็ใหญ่นะคะ โอ้ย กำลังแตกค่ะ โอ้ยน้องพี่น้อง ซา โอ้ย เบิ่งค่ะ โอ้ยเนาะ เอาไป ค่อยเพิ่นมาหักไปพี่น้อง อ่อนๆไปผัด ผัดน้ำมันหอยพี่น้อง แซ่บ นี่ผัดทั้งใบเลยค่ะ เท่าแล้ว ไปค่ะพี่น้อง สองคนพาหลานเล่นอยู่ ไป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  ได้ผักขมมื้อนี้ได้ผักขม คะน้าทะเลประมาณค่ะพี่น้อง คนมาเก็บเบิด โอ้ยข้าวเดียวคือว่าสิบเก้านาที ขอบคุณเด้อค่ะพี่ๆเพื่อนๆ Thank you to everyone for watching. Thank you so much. สวัสดีนะคะ